สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไอเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับขายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดนะครับสามตันนะครับยี่ห้อ KUBOTA รุ่นนะครับ เค เอ นะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับขีด สาม เอส ทู นะครับหรือซีรีส์สองนะครับ ที เอช นะครับหมายเลขประจำตัวรถนะครับคือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับหรือ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับท่านใดนะครับคือสนใจสินค้ารายการนี้แชทมาถามผมนะครับก็บอกเลยว่าต้องการนะครับคือสนใจอยากจะรู้รายละเอียดข้อมูลของหมายเลข หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ผมก็จะสามารถนะครับบอกรายละเอียดของรายการนี้ได้เลยนะครับเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการสับสนหรือซ้ำกันเพราะว่าKUBOTAรุ่นรุ่น เก้าหนึ่งขีดสาม เนี่ยผมมีเยอะมากในร้านนะครับก็เลยระบุเป็นตัวเลขให้เข้าใจนะครับว่าประมาณนี้ประมาณนี้ตัวนี้เป็น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เท่านี้นะครับ สเปคนะครับผมจะเริ่มต้นนะครับไล่จากเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน นะครับเจ็ดร้อยนะครับ ซีซี นะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับลงว่า ดี หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสามสูบหัวฉีดระบบเล็กรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับสั่งการโดยระบบน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นโฉมทนสั้น หน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับซึ่งสินค้ารายการนี้นะครับคือมีความเอกลักษณ์นะครับคือทำงานเร็วไวมากนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับยอดฮิตของมันนะครับคือเรื่องของหลังการขายแหละตัวนี้เป็น main หลักเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับคือศูนย์KUBOTAนะครับมีทั่วเลยนะครับคือทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถมีปัญหาหรืออะไรนะครับสามารถตามช่างศูนย์ service ได้นะครับแล้วก็ลงอะไหล่นะครับสามารถเบิกศูนย์ได้หรือจะเบิกที่ผมก็ได้ครับคือผมก็มีสินค้านะครับเป็นบางรายการนะครับสำหรับอะไหล่KUBOTAนะครับมีสาขาหนึ่งจำหน่ายอะไหล่โดยตรงนะครับรถขุดทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับเราก็มีนะครับคือสามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้นะครับผมเสนอค่าตัวนะครับอยู่ที่ สี่แสนนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับรวมบริการนะครับจัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีของแถมให้อีกพี่มากมายนะครับตามที่ท่านได้เห็นนะครับในคลิปวิดีโอนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เรื่องเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือจองมัดจำกับเรานะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือนะครับคือเก็บปลายทางนะครับหรือเก็บหน้าบ้านลูกค้าพร้อมกับมีเทรนเนอร์นะครับในการเป็นตัวแทนผมในการบอกในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้เบื้องต้นเอกสารเรื่องการเงินนะครับเคลียร์ที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมานะครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ YouTube Facebook นะครับแบบครบวงจรนะครับแล้วก็นะครับคือสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ถ้าท่านใดนะครับคือต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหัวสว่านเจาะดินหัวแยกคอนกรีตนะครับเครื่องตัดหญ้าสามารถติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์เราก็ได้เพราะว่าเราก็มีจำหน่ายนะครับเพราะว่าสำหรับรายการนี้มีระบบ Line Piping และในประสงค์นะครับที่รองรับระบบ two way และ one way นะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ